รีวิวหมู่บ้านอีต่องเหมืองปิล็อก สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้ง สิวๆ บ้านเก่าทรงตะไคร่ขึ้น สุดเท่วินเทจมาก บ้านสวยเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย มีปลาคาร์ฟด้วยที่ไม่ใช่ปลาค่ะ บ้านอีต่องก็ได้หมดอะใครเก่าก็มาดิ มาดิ มาดิ ทางเข้าเหมืองปิล็อก ก็มาดิ เอ้า ก็ไม่ได้ล็อกนี่ อุปกรณ์ขุดเหมืองสมัยก่อนนะครับ สุดยอด ทางเข้าอย่างสวย แทบจะอยากยกบ้านมาไว้ที่นี่เลย ปลาคาร์ฟอย่างชัด หมอกยังหนาครับผม อยากเจอหนาๆหนักๆอะครับ